สวัสดีครับ พบกันในคลิปนะครับกับช่องโชคไพศาลฟาร์มนะครับเมื่อนี้ผมจะพามาเยี่ยม อ่าพิสารฟาร์มเนาะ
ครับผมสารฟาร์ม
เออเป็นสวนของคุณพี่พิสาร
ครับผม
นะครับอยู่บ้านยังครับเนี่ย
อยู่บ้านปุนหมู่สามตำบลสะเยาครับอำเภอศรีรัตนะ
บ้าน บ้านปนหมู่สามศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับผม
เออมาเบิ่งโคกหนองนาโมเดล
ครับ
ซึ่งเริ่มเริ่มเพียงมาได้จักปีแล้วครับเนี่ย
ส่วนตัวตัวโคกนี่กำลังสิเริ่มครับ
อ่ากำลังเริ่มเนาะ
แต่ว่าส่วนเกษตรผสมผสานเนี่ยเริ่มมาสี่ห้าปีแล้วครับ
อ่าก็คือที่แรกทำเกษตรผสมผสานก่อนนะครับสี่ห้าปีมาแล้ว
ครับผม
แต่ว่ามาได้แนวความคิดโคกหนองนาก็เลยจะมา
ครับ
มาปรับใส่เนาะ
ครับผมครับใส่
อ่า มาดูว่าด้านหลังเขานี่เป็น
ครับ
เป็นไผ่พันธุ์อย่างครับ
ตัวนี้ไผ่เลี้ยงหวานครับ
ไผ่เลี้ยงหวานปลูกได้พอปีแล้วบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้อยู่สองปีครับ
สองปีแล้ว ได้ขายน้อยยังครับเนี่ยพี่
ขายครับ
ขายแล้วเนาะ
ครับขายประจำในช่วงนี้ก็ปล่อย
เออ มีระบบน้ำอย่างดีเนาะพี่เนาะ
ระบบน้ำครับตอนหน้าแล้งผมสิเฮ็ดขายนอตอนหน้าแล้งครับ
อ๋อ อ๋อหน้าฝนนี่เขาบ่ได้เน้นเขาปล่อยธรรมชาติเนาะมันขาย
ผมหน้าฝนผม บ่บ่เด่นครับ เพราะว่าราคามันบ่สูงต้องขายหน้าแล้งเพราะผม
เออ นี่ครับเป็นเป็นแนวความคิดนะครับเนาะของคนรุ่นใหม่
ครับ
ก็คือเฮาเน้นออกนอกฤดู
ใช่ครับ
มันจะมีราคาดีเนาะพี่เนาะ
แม่นครับสี่สิบบาทโลสี่สิบบาท
หน้าฝนนี่ก็คือ หน่อไม้ปลามันหลายอยู่แล้ว
ครับ
อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ
ขายบ้านไปเลย
นะครับ หน้าฝนก็เป็นแนวนี้ละ
ครับผมก็สิเฮ็ดระบบน้ำเข้าน้ำออกอยู่นี่
อืม
ครับผมก็
ดูนะครับนี่เป็นระบบน้ำจากคลอง
ครับ ครับ
สาธารณะเนาะ
ของผมแค่เลื่อนแค่นี้ครับผมบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย
เออ อ๋อ
น้ำเข้าน้ำออกผมก็ดูดออกดูดเข้าจังซี่
ตัวนี้ก็คือมันก็จะไหลเข้ามาเนาะ
นั่นครับแต่ถ้ามันหลายมันก็ไหลเข้า
ถ้าเขา ถ้าเขากดนะครับ กดลงไปมันก็จะไหลเข้าไป
นี่ไหลเข้าครับผมน้ำทางนอกมันหลายกว่า
เออ แต่ถ้าสมมติว่าเขาต้องการว่าอยากให้น้ำเขาเขาก็ยก
ยกขึ้น
ยกท่อขึ้นได้สิเออ
ครับเพราะบ่ต้องมีว่าเปิดปิดเพื่อมันเสียมันหยังครับ
เออนี่เป็น เป็นภูมิปัญญาเนาะง่ายๆ
เอาง่ายๆครับครับผม
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันดูดเลยนี่
บ่เขาก็เอาขึ้นจังซี่
อ๋อขอทานขอทาน
<laughs> จบครับไปไปตัวเก่า
ฟังนี่นะครับ ก็คือคุณพี่พิสารเนาะ
ครับ
เราก็จะเน้น เฮ็ดนาเป็นหลักเนาะ
ครับ
แล้วก็มีในในอนาคตคือจะ
เฮ็ดโคก
จะเอาไผ่ออกแม่นบ่ หรือจะไงหรือจะทำกลม
ก็ ขุดขุดเป็นสระครับ
อ๋อครับ
เป็นสระที่ว่าเป็นรูปลักษณ์ของโคกหนองนาครับเป็นสระก็ปั้นเป็นโคก
อืม เราจะต้องออกแบบก่อนออกแบบก่อนเนาะ
ก็ทับไผ่เลย ครับแต่ทับไผ่ไปเลยไผ่บ่ตายครับ
ออกแบบก่อน อ๋อ
ไผ่บ่ตายทับไปเพิ่มมันก็ออกห่างใหม่ครับ
ครับเลยเออ มันก็จะขึ้นสูงไปเลย
ขึ้นใหม่ครับผม
เพราะว่ามันมันมีหลากทั้งข้างบนอยู่แล้วหลากตามแขนงมันอยู่แล้ว
แม่น ไผ่ตัวนี้กิมซุ่ง
ไปกินสูง
ตัวนี้รากมันลอย
ครับอืม
ครับ มันขึ้นได้น้ำท่วมบ่ตาย
ครับผมโอ้ขอทา
<laughs> น้ำท่วมบ่ตายครับนี่กิมซุ่งออกใหม่
โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเนาะ
ครับไปดูฝั่งโน้นอีก
ฝั่งนู้นมันจะชัดเจนกว่านี้
ครับผม
นะ
ชัดเจน
โอเคครับ
ตัวนั้นก็แม่นทั้งพูด
การ ขนส่งสินค้าเนาะในสวนนั่นป่ะพี่
ครับ ครับผม
จักจักเมตรเนี่ย
อยู่สามเมตรนะครับได้อยู่
สามเมตรถึงสามเมตรครึ่งเนาะ
ครับผม
รถกระบะแล่นเขาได้สบายเลย
หกล้อได้ครับ <laughs> เขารถเกี่ยวเขาแล้วยัง
หกล้อก็ได้เออนะครับ ดูนี่ทางนี้เป็นข้าวนาหวานเนาะ
นาปลูกครับนาหยอด
หน้าหยอดเออหน้าหน้าหยอดเนาะ
ครับนาหยอดครับผม
หน้าหยอดก็จะมี คนก็เป็นอย่างเนี้ยเนาะ
ครับ
ทางเดินเราเดินเข้ามาเนาะ พอมาถึงจุดนี้นะครับท่านจะเห็นว่ามันเป็นคลองคลองธรรมชาติป่ะพี่
ธรรมชาติครับของท่านาครับ
คลองธรรมชาตินะครับแล้วก็ ห้องพี่พี่สารเนาะจะมีเครื่องเนาะ
ครับพญานาคน้อย
เครื่องพญานาคหน่อย
สตาร์ทติดก่อน
อยู่ใต้หน้า
อ่อนอ่อนอ่อน แน่มันปฏิดอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพราะว่าน้ำมันมันแห้ง
โอเค มันไม่มีน้ำมันเนาะไม่มีน้ำมันไม่ได้เติมน้ำมันโอเค
ครับผม มีน้ำมัน
พี่ไปพี่ไป จุดที่ทำไร่นาสวนผสมนะพี่เนาะ
ครับผม
เป็นไร่นาสวนผสมที่ มีสาใหญ่ด้วย
ครับ
ที่บ่อครับสา
สามบ่อครับ
สามบ่อเนาะ
บ่อบ่อหน่อยสองบ่อครับทั้งปุ่นนี่บ่อใหญ่สี่สิบเมตร
อ่า ตัวนี้ทำมาแล้วกี่ปี
จุดนี้ก็สี่ห้าปีครับ
สี่ห้าปีแล้วนะครับสี่ห้าปีแล้ว
พร้อมกันโอ้สานี่ขุด สองสองสามปีครับสองสามปี
อ่าประมาณสองสามปีนะครับสานี่ก็เลี้ยงปลาพร้อมมันบ่
ครับ ขุดทีหลัง ครับหนึ่งปลาพอ
เลี้ยงปลา
ปลาเทโพ กับปลานิลจิรดาปนกัน
อืมครับครับ
ครับบ่ต้องบ่ต้องซื้อไม้ออกลูกตลอด
อ๋อ แม่นบ่
ครับ
มันเป็นปลากินพืชอยู่แล้วเนาะ
ปลากินพืชกับปลากินเนื้อเทโพจะกินทั้งสองอย่างแต่ว่าจิรดาเฮ้านี่ปลานิลในหลวงเนาะ
อ๋อ ก็แสดงว่าบ่บ่
ก็สิออกลูกออกหลานได้ตลอด
บ่ได้ซื้อมาเพิ่ม
บ่ต้องครับ
แต่ว่าลงไปเอายามใดก็พอได้กิน
สองสามปีอยู่ที่นี่คือเก่าเห็นบ่เต็มอยู่นะ
เออขอทานนะ
เอาไปเทื่อละห้าหกสิบโลก็อยู่คือเก่าคือเก่าอยู่
เออปลูกขนุนเนาะ
ผมมีเงินเราก็ซื้อมา
นี้นะครับมากับหัวหน้าเปิ้ลนะครับ <laughs> หัวหน้าเปิ้ลก็มานะครับมาดูไร่นาสวนผสมนะครับ อ่า
เอาไปได้ครับ
ปีกล้วยครับ
อ่า
มือศาสตร์
อ่า
นี่เอาปีกล้วยไปหมกครับ
ครับ
เอาปีกล้วยไปมกหนึ่ง
อ่า
นี่ปีกล้วยใหญ่มากจะเอาไปหมก
ในปีกล้วยแล้ว นะครับเป็น
เครื่องกล้วย ครับ
กล้วยในบูธกินเนาะ
ครับบ่อึดครับได้เรื่อยๆ
บ่เอื่นเลยนะครับมีตลอดยิงย่ามเนี่ย
ครับ นี่บักขามยักษ์ลงไว้ตั้งผีอยู่
อ๋อตอนนี้นะครับเป็นมะขามยักษ์เลย
ครับ
มะขามสมมันปะ
ครับครับสมยักษ์
ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นหนองขนาดหน่อยเนาะ
สองปีอะครับนี่ ครับ
อ้อมผาแย่งอย่างดีนะครับ
ครับตัวนี้มันรู้แล้วก็เลยเหลือทางผี
เลี้ยงปลาบ่ ครับ ไปดูนะครับ
มาที่เฮ็ดเฮ็ดไม้อีกอยู่ครับ ความเสี่ยง
นี่นะครับน้องเปิ้ลนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยหลายสายพันธุ์เนาะ
ครับกล้วยไข่
อ่าดูสังเกตนะครับมันก็จะมี การวางสปริงเกอร์นะครับ เอาไปใส่นาแรงเนาะ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำนี่นาแรงมีปัญหาแน่นอน
มีปัญหาครับระบบน้ำ
ต้นไม้ที่จะตายเนาะ
ผมก็ใช้น้ำจากสานี่แหละครับ
ครับ
สูบไปเรื่อยๆมันก็บกไปเรื่อยๆทีนะ
ครับ
ถ้าน้ำมันบกแห้งแต่วันแรงแห้งผมก็ต้องใส่น้ำบาดาลลงซอย
อ่า ครับ
ครับตัวนี้เป็นปลานิ่นกับปลาตะเพียน
อ่ามาดูตัวนี้
ปลาตะเพียนลงไหม
มาดูตัวนี้ก่อน
ครับ
ตัวนี้เป็นบ่อปลานิ่นปลาตะเพียน
ไม่ถึงก็ได้ ครับ ปลานิ่นหน่อย
เป็นยังคือมีหลอดไฟนำ
ให้มันกินอาหารเปิดไฟตอนคืนครับ
อ่าดูหลอดไฟนะครับ หลอดไฟเป็นหลอดแมลง
ไอ้แมงมาครับผม
แมงไหม้จะมาหุ่มเลยมันนะ
ครับแมงจีมา
แล้วมันก็จะหล่นลงเป็นอาหารป่า
แมน ครับเป็นอาหารป่าต่อ
นี่คือภูมิปัญญานะครับเห็นปะ
อันนั้นลูกปลาลูกปลาตะเพียน
มีลูกปลาเลยเต็มเลยครับ
ครับกำลังปล่อย
อืมกำลังปล่อยเนาะ
แล้วออกไปแล้วตะกี้เป็นปลาตะเพียนผมก็เอาออกไปแล้วเอาปลานิ่น
โอ้ขอทาเลยเศรษฐกิจพอเพียงของแท้เลย
ครับเอามาปล่อยใหม่ตามน้ำ
มาดูครับ แค่ตบมือก็มาดิ
ครับ
อ๋อมันเคยได้กินนะครับเนาะ
มันเคยหาย เคยได้กิน
เคยได้กินน้ำแค่ตบมือก็มาแล้วครับ
อันนี้
มาแล้วครับ อ่ามันมาแล้ว
มาหลายกว่านี้อยู่
โอ้เอาเอาหยังให้มันกินเนี่ยสมัย
อันนี้ให้หัวอาหารอยู่ครับ
ว่าอาหารปลาเทโพป่ะครับ
ครับ อาหารกินพืช
ตัวนี้ปล่อยไปสองปีแล้ว
ครับ
ไม่ได้ปล่อยอีกมันขยายพันธุ์เองมัน
บ่ได้ปล่อยเลยครับ ครับมันมีปนกับปลาปลานิ่นจิรดาครับปนกันอยู่ในนี้
อ๋อแสดงว่าบ่อึดแนวกินที่ไหนเรื่องปลาเนี่ย
ครับบ่อึดแนวกินครับ
บ่ต้องไปหาน้ำน้ำหนองน้ำหยัง
บ่ต้องครับของเจ้าของ
เอามาแต่นี่ก็จบเลย
ครับ แต่มันถือแหมาตอนนะ
ขอทา
<laughs> ครับผม
เออตอนนี้ก็เปิดไฟไว้กันเนาะ
เปิดครับตัวนี้เปิดครับ
เป็นการหล่อแมงไหม้ยามคืนนะครับ
เลี้ยงก็อยู่นี่ไปพักผ่อน
เออ จะมีเถียงนอนเว้นพร้อม
เลี้ยงนอนเวียน
นี่สา
เลี้ยงไว้มาเฮ็ดสวน
พญาสาเฝ้าสวนแม่นบ่นี่
เอาเจ้าของครับไม่ได้ซะอันนี้นี่ปลาดุก
<laughs> เถียงนี่ อืมเขาท่าเขาท่า
อันนี้มันมันล่มนะ
เอามานั่งมานั่งพี่
ผมเลยดึงขึ้น
เออเอา
มันล่มมือเศร้าเลยล่ะผมก็ดึงมือเศร้าเลยล่ะ
ตัวนี้นะครับเป็นเถียงที่นั่งพักเนาะ
ครับ
เวลาเศร้ามีแห้งนะครับ ของพี่พิสารนะครับ
นอนเว้นนอนเว้น
กับพ่อนาเปิ้ลเนาะ ตัวนี้เป็นมะม่วงนะครับ
ผมสิพามาเบิ่ง
แก้วขมิ้นแม่นปะ
แก้วขมิ้นครับ
อ๋อต้นใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ครับผมสิพามาเบิ่งน้ำสาง
เป็นหัวหน้าเปิ้ลนะ
น้ำสางโบราณ
สวมหัวหัวหน้าเปิ้ลไปแล้ว
มาเบิ่งน้ำสางโบราณบ่เคยแห้งเลยสางนี่บ่เคยแห้งเลย
ครับ อืมครับ
มีน้ำตลอดหน้าแล้งดอกแห้งเลย
เดี๋ยวพา คันนาทองคำมันจะมีคันนาทองคำ
อันนั้น อันนี้น้ำสางนี่ไว้ให้คนืเขาบ่มีน้ำกินสมัยตะกี้อะครับเขาขุด
อ ม อืมเป็นน้ำโบราณนะครับเนาะ
อันนี้ผมใส่ปูนใหม่นะตะกี้ถ้ามันแห้งมันจะเป็นหินอยู่ข้างใน
อืม ครับ
บ่ลึกเด้สองเมตรกว่า
อืม แต่ว่าน้ำมีทั้งปี
มีตลอดบ่มีบกครับ
โอ้ขอทา
ครับบ่มีบกแล้วก็เขาเลี้ยงงัวเขามาตักน้ำอยู่นี่แหละให้เพื่อแพ้กันไป
ครับ ครับครับ
อ่างสวดยางน้อย
อืมตัวนี้ตัวนี้มันยังไง อ่างเก็บน้ำ
ตัวนี้บ่อพักน้ำไว้ครับไปใส่ไว้ล้างมือล้างหยังจากน้ำไอ้บาดาลตรงนี้
บ่อพักน้ำ โอ้เป็นบ่อที่ออกแบบมาเองเนาะ
นี่น้ำบาดาลอยู่นี่ ครับ แต่มันถือฝนหลายครับมันก็เลย
อันนี้ก็จะปลูกหอม
หอมแดงครับ
หอมแดงเนาะในร่องในร่องยางนะครับ
ครับ ครับ
ในร่องยางโอ้เราเป็นคนขยันเลยผู้ใดที่ซอยเนี่ยนี่
ครับหอมแดง ก็เย็ดเจ้าของผู้เดียว
เฮ็ดเฮ็ดได้ปะ
ยักษ์หน้า
อันนี้เป็นเถียงพี่เหมือนกันมั้ยเนี่ย
แมน
โอ้เห็นแล้วครับเห็นหมองพักแล้วโอ้เถียง มาทา
ครับ
ดูนะครับ เป็นสถานที่พักหลังจากทำการเกษตรมาแล้วเนาะ
มองฟักมองฟัก ครับอันนี้เก็บ
ตัวนี้นะครับเป็นไผ่อะไรนะพี่พี่สาร
ไผ่ยักษ์น่านครับ
ไผ่ยักษ์น่าน มันเป็นแนวไหนเป็นมันเป็นไผ่ของจังหวัดใดภาคใด
มีกอเดียวครับ ของน่านครับจังหวัดน่านภาคเหนือค้รับเป็นลำที่ใหญ่ซ้ำเสาใหญ่ซ้ำเสาเถียงพุ่นนะครับเรามีเสาเถียงนี่
โอ เป็นไผ่ของภาคเหนือ ที่เราไปทำนั่งอยู่เสาอันเถียงสามพันน่ะเนาะ
ครับผม ไผ่ไผ่ประเภทจังสันนะครับแต่ตัวนี้มันที่ใหญ่กว่านี้มันกำลังออกหน่อไม้นี่ก่อน
อ๋อ ตัวนี้ลำต้นมันยังเหมือนกันยัง
สองปีได้ครับนี่
แต่ขึ้นมันใหญ่ยังมันเต็มเต็มที่เนาะ
ครับแค่นี้แค่สองปีเฮายัง
อ๋อ
เฮายังได้อยู่หาหกนิ้วอยู่นี่
แสดงว่ามันจะพี่
ครับ แม่นครับ
เออ ออกเส้นรอบตั้งหกนิ้วเนาะ
<laughs> หน้าแปดพุ่นแล้ว ครับตั้งสิบปีขึ้นได้
อืม
มันก็นอมาเลยเพราะว่าเอากินตอนมา
นะครับ
แล้วพวกนั้นจะเป็นซางมน
อันนี้ เออ
ส่วนซางมน
มีไผ่สร้างมน
ตัวนี้ซางนวลผมเพาะเม็ดปลูกเอง
อืม
ซางนวลใส่เวลาพอเป็นไผ่ปลา
อ่า
ครับระวังนะครับเดิน
ตัวนี้ไผ่สร้างนวล
ซางนวล
อืม
อันนี้เพาะเม็ด
หน่อไม้เนาะ
ไอ้ใบไผ่พวกนี้แหละเป็นปุ๋ยพวกมันต่อ
มันก็จะ เอื้อกันนะครับเนาะ
<laughs> ครับเอื้อประโยชน์กัน
เอื้อประโยชน์ต่อกันนะครับสร้างรายได้ให้กับเจ้าของเนาะ
ครับ
หมุนเวียนมีเงินรายวันรายเดือนรายปี
ครับผม
เนาะ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่พิสารเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ <laughs>